เดือดพิกัดไลท์เวท 135 ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นทาง Devin Haney เตรียมป้องกันแชมป์โลก 4 สถาบันหลักกับทาง Vasyl Lomachenko หลังล่าสุดในการประชุมใหญ่ของ WBC ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าในขณะนี้ทีมงานของทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงเจรจากัน เพื่อหาทางจัดไฟนี้ให้เกิดขึ้นจริงๆแล้ว และ WBC ก็ตอกย้ำความเข้มข้นด้วยการประกาศให้ทางซาเคอร์สตีเวนสันกับไอแซคครูซเตรียมชกตัดเชือกกัน เพื่อหาผู้ท้าชิงไฟบังคับคนต่อไป มารอชิงแชมป์โลกกับทางผู้ชนะระหว่าง Devin Haney กับทางโลมาเชนโก สำหรับศึกซูเปอร์ไฟท์ระหว่างฮานี่กับโลมาเชนโกถือว่าไม่ผิดคาดแต่อย่างใด เพราะทั้งสองคนต่างก็มี story ด้วยกันมาโดยตลอด และในไฟท์ล่าสุดที่ทางโลมาเชนโกเอาชนะคะแนนจาเมนออติสนั้นได้ ทางฮานี่เองก็ได้ไปนั่งสังเกตการณ์ชมไฟท์นี้ถึงขอบเวที และมีการขึ้นมาเผชิญหน้ากันกับทางโลมาเชนโกหลังจบไฟท์อีกด้วยนั่นเอง